สวัสดีค่ะ ทริปนี้เรามาชมความงามของดอกมะเหมี่ยวกันนะเพื่อนๆ โหสวยมากเลย คุณดูนะ ตั้งแต่ก้านเนี่ย ยาวด้วย ทำไมมะเหมี่ยวออกเยอะขนาดนี้แบบ โอ้โห น่าจะมาจากน้ำที่สมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ อ่า มีแทบทุกกิ่งเลยนะคะ อ่า กิ่งนี้ก็มีค่ะ ชมความงามของดอกมะเหมี่ยว ดอกหอมด้วย ค่ะ ดูดิคะ แล้วก็ข้างบนนู้นอีกเป็นพวงเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ดูดิ ดูดิ โอ้โห ค่ะ โอ้ เยอะมาก ค่ะ ก็ เดี๋ยวเราไปชมกิ่งนี้กันนะคะ กิ่งนี้ก็เยอะเนี่ย พอดูดิคะ โอ้ ดอกบานไปหมดเลยอะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็อีกกิ่งหนึ่งนะคะ โอ้เยอะมาก ดูเขาออกเลยสวยงามมากเลยค่ะ ยาวไปนู่นเลยค่ะเนี่ยเด็ดพึบเลยค่ะเนี่ย เพื่อนๆดูนะคะ โห ออกเป็นพวงเยอะมาก ก้านนี้ก็อีกนะคะ เนี่ย เยอะมากเลยค่ะเนี่ย โห ถ้าเกิดเม็ดเขาติดเยอะเนี่ย โห คือเขาได้ฝนแล้วน้ำแช่เขาเยอะอะเลยออกผลผลิตเยอะขนาดนี้ โห เต็มเลยอะมะเหมี่ยวค่ะ ดอกมะเหมี่ยวค่ะ โอ้ ชอบก้านบนนู่นนะคะ โอ้เยอะมาก สวยด้วยค่ะเนี่ย สวยสวย เป็นสีชมพูเต็มก้านเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ค่ะ เต็มเลย เดี๋ยวเราไปดูก้านอีกด้านหนึ่งดีกว่า เยอะมากเหมือนกัน คุณดูนะคะ มองมาต้นเป็นสีชมพูเต็มก้านแบบเนี้ย สวยมากเลยค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ โห ค่ะ อันนี้ก้านด้านในอีกมุมนะ เดี๋ยวไปด้านนอกให้อีก ค่ะ ต้นนี้นี่ปลูกไม่ต่ำกว่าเจ็ดปีก็ได้กินเรื่อยๆ แต่ปีเนี้ยโอ้โห ดอกเยอะมาก คุณดูเลย เป็นก้านไม้ที่มีดอกติด พอลงมาข้างล่างก็มีอีกค่ะ ประมาณเนี้ย สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งกันนะคะ เยอะมาก ค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งของเขานะ นี่ดอกตูมๆหอมนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะออกก้านเยอะมาก แหวกใบออก แล้วก็ใบไม้ก็ไม่ได้รกอะไร ใบนี่จะเป็นใบใหญ่นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ตามก้านก็จะออกแบบเนี้ยค่ะ อืม ค่ะ เห็นไหมคะ ติดกันก้านเต็มเลย เขาจะออกมาจากลำก้านเลยอะค่ะเนี่ย มะเหมี่ยวค่ะ ออก ออกมาจากลำต้นเลยนะคะ เดี๋ยวพอดอกโรยก็จะติดเป็นเมล็ดนะคะ อืม เนี่ยค่ะ ออกเป็นพวงแบบนี้เลยค่ะ ดูดิคะ อันนู้นก้านสูงมาก เป็นสีชมพูสวยมากเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ติดเยอะมากค่ะ โอ้สวยสดงดงามมากค่ะ ก็มะเหมี่ยวเป็นใบไม้ที่ใหญ่นะ เงานะคะ ก็สีสันของใบก็จะเป็นนี้นะคะ สีเขียวอ่อน พอใบแก่ก็จะเป็นสีเขียวแก่แบบนี้นะคะ โอ้ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆดูดิคะ ค่ะ มะเหมี่ยว เป็นมีวิตามินซีสูงนะคุณมะเหมี่ยวอ่ะ แล้วมันก็อร่อยอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้ลูกติดเต็มเวลาเก็บก็จะถ่ายให้ดูนะคะ โอ้จะบอกว่าตอนนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ ดูสูงๆนู่นก็มีค่ะเนี่ย เยอะมากนะคะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ เยอะมาก โอ้ขอให้ติดหมดเถอะ เดี๋ยวต้องรีบเอาน้ำใส่เยอะๆละ ค่ะเนี่ย ก็ใบก็มีใบยังออกเปรี้ยวๆนี้นะแมลงชอบกินนะคุณ แต่ไม่รู้ว่าแมลงอะไรเนี่ยมากินใบเราก็ให้เขากินไป ไม่เคยไล่ตามสบาย เพราะว่า เราอยู่กับธรรมชาติ สัตว์ก็ต้องพึ่งต้นไม้และผลไม้ บางทีเขาเราอยากจะกินเขามากินเราก็ไม่เคยไล่นะกระรอกอะ ปล่อยเลยค่ะ คือแบ่งปันกัน เนี่ย คุณดูใบของเขาเนี่ยค่ะ สวยสดงดงามมาก เนี่ยค่ะ ก็มะเหมี่ยวชอบน้ำนะ ยิ่งน้ำขังเขายิ่งชอบนะคะคุณอะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ดูดอกใกล้ๆ เห็นไหมคะ ดอกมะเหมี่ยว สวยงามมาก สีเป็นสีชมพูเลยค่ะ เต็มก้าน เต็มต้นอย่างเงี้ย ค่ะ เขาจะออกเรียงๆเป็นพวงแบบเนี้ยค่ะ เยอะมาก ก้านนี้ก็หลาย หลายลูกอยู่ค่ะ